เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroko Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Texture Pack PC นะผมซึ่ง Texture Pack นี้จะเหมือน PC มากเลยนะผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะผมเพราะว่าผมใช้ Mobizen นะผม อ่าผมก็ปรับอ่าอะไรวะผมก็ปรับคุณภาพให้มัน คมชัดได้เท่านี้นะผมถ้าผมปรับให้มันคมชัดมากกว่านี้คือมันจะอ่าไม่สามารถอัดได้นะครับผมซึ่ง ไม่สามารถอัดได้แล้วมันก็อ่าหยุดการทำงานนะผมซึ่งเออมันอันอันเดียวกันปะวะเออนะผมนั่นแหละ ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่ภาพไม่ค่อยชัดนะผมโอเค texture pack นี้นะผมมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะผมอันแรกคือ play อันที่สองคืออ่าเปลี่ยน skin นะครับผมนี่ครับผม โอเคผมก็ ใช้ skin นี้อยู่นะไม่รู้ว่ามันซ้ำกับ channel ไหนหรือเปล่านะผมซึ่ง skin นี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะรู้สึกว่าชอบมากเลยนะผม skin เนี้ยโอเคผมก็ต้องผมขอใช้ skin นี้เลยก็แล้วกันนะผมโอเคครับผมตัวแรกคือกลับนะผมพอเราเลือก skin เสร็จแล้วปุ๊บสมมุติว่าเราเอา skin นี้นะ แล้วก็ตัวนี้คือกดกลับนะผมแล้วก็ตัวนี้คือ confirm ตัวนี้คือเลือก skin ในแกลเลอรี่นะผมเนี่ยโอเคผมก็ต้อง อ่าเอาตัวนี้กด confirm ไปนะผมไอ้ตัวนี้คืออะไร store นะผม store ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะผมเนี่ย โอเค ตัวหนังสือของท่านผู้ชมอาจจะไม่ชัดนะผมเพราะว่าผมปรับ อ่าให้คุณภาพแค่ สองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เออช่างมันแล้วก็ไปดูที่ setting นะผมเนี่ยตัวนี้ โอเค รู้สึกว่าจะค้างนะเนี่ย นี่นะผมโอ้โห setting นี่ครับผมชอบตรง setting มากเลยนะผมซึ่ง ทำเหมือน PC ได้โคตรเหมือนนะเนี่ยครับผมโอเค ถ้าใครอยากได้ก็ลองโหลดกันไปเล่นได้เลยนะผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปของผมนะเออโอเคนะนะปรับอะไรวะเนี่ย ปรับมันเจ็ดสิบเท่าเดิมโอเค นี่ผมอ่า setting ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมตัวนี้คือ quit เกมก็ออกจากเกมนะผมโอเค ผมจะลองอ่าเข้าเกมดูนะครับผมโอเค โอเคนะผมเนี่ยนะผมอ่าหน้าตาการอ่าเข้า โลกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเนี่ยนี่ก็เคทีอันนี้ก็ปรับอ่ายังไงไม่รู้นะโอเคถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ลองโหลดกันไปเล่นนะผมโอเคผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมอ่าเข้าเกมเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับผมโอเคไปเลย อ่าครับพอเราเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะผมปุ่ม button ก็จะเปลี่ยนไปนะผมแล้วก็อ่าหลอดเลือดแล้วก็หลอดอาหารก็จะอยู่ข้างใต้นะผมผมแนะนำให้อ่า ปรับเป็นอะไรวะเรียกว่าอะไรนะอ่าคลาสสิกนะผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผมแล้วก็ดูอ่ากล่องข้อความนะผมก็จะเปลี่ยนเป็นรูปโลกแล้วก็มีสัญลักษณ์ข้อความนะครับผมโอเคผมก็จะไปสอนเปลี่ยนนะผมว่าทำไงให้หลอดเลือดมาอยู่ข้างใต้นะผมโอเค นี่นะผมหน้าตาการ อ่ากดกลับนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผม <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็พูดภาษาบ้านๆกันแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็ show player list นะครับผมใช่ใช่อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะนี่ครับผม show player list ก็จะอยู่ มุมบนซ้าย ของทางซ้ายมือนะผมโอเคเนี่ยถ้าถ้าเราอยากรู้ player นะผมเราก็สามารถกดดูได้นะผมเมื่อเราเล่นแบบ multiplayer นะผมโอเค เรากดที่ setting เลยนะผมเนี่ย โอเคก็ต้อง รอสักครู่นะผมถ้ามานานก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าเครื่องผมมันก็รู้สึกว่ามันจะกากนะผม โอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาใน setting แล้วครับผมให้เราเลื่อนลงไปตรงที่คำว่าวิดีโอนะผมเนี่ยตรงนี้นะผมโอเคกดไปเลยแล้วก็เลื่อนไปตรงที่อ่า ยู ไอ Profile นะผมเนี่ย ยู ไอ Profile แล้วเราก็กดไปหนึ่งครั้งนะผมมันจะมีให้เราเลือกตอนแรกมันจะอยู่ที่ Pocket นะผมให้เราเลือกไปที่ Classic นะผมแล้วก็อ่าตัวนี้นะผมไหนวะ อืม อ๋อในนี้ไม่มีนะผม ซึ่ง เอ่อถ้าเราไม่ได้อยู่ในโลกแบบนี้นะผมให้เราไปตั้งค่าได้เลยนะผมโอเค โอ้เริ่มมืดแล้วเอ้ยไม่ใช่เริ่มดิมันมืดแล้วนี่หว่า โอเคนะผม อ่าขอเปลี่ยนให้มันเป็นแบบโหมด อ่าอมตะก่อนนะผมโหมดครีเอทีฟโอเค รู้สึกว่าการพิมพ์นี่จะแหลกโคตรๆเลย โอเค game mode หนึ่งแล้วนะผมเนี่ยตรงข้อความก็จะมาอยู่ข้างใต้ทาง ด้านล่างซ้ายนะผมบนบนปุ่ม button อ่ะข้อความก็จะมาโผล่ขึ้นตรงข้างบนปุ่ม button นะผมมันจะไม่อยู่ข้างบนเหมือนแต่ก่อนนะโอเคถ้าปุ่มหายนี่จะเหมือน พี ซี มากเลยโอเคครับผม เนี่ยเมื่อเราจะกดเลือกของนะผมให้เราอ่ามาสังเกตตรงที่ช่องสุดท้ายนะผมช่องสุดท้ายแล้วก็กดมาอีกช่องหนึ่งนะผมซึ่งเรากดให้มันเลยช่องสุดท้ายมาช่องหนึ่งนะผมโอเค ก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะฮะโอเคครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมหน้าตาการช่องการเลือกของเนี่ยช่องดาบก็จะมีประมาณนี้ อ่ามันก็จะสับเปลี่ยนของอะไรมากมายก็มาอยู่ในนี้นะผมตอนแรกน้ำยาอะไรก็จะอยู่ในช่อง seed ใช่ปะตอนนี้ seed ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะผมเนี่ย โอ้เปลี่ยนเป็นมี spawn มีอะไรแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะผมผมชอบตรงนี้เหมือน พี ซี ชิบหายเลยโอเคเรามาลองใส่ชุดเกราะกันบ้าง นะผมผมชอบตัวนี้มากเลยนะผมซึ่งอ่าอ่า texture pack นี้นะผมโอเค ภาพของท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชัดนะผม ผมก็บอกไปแล้วแหละ นะ โอเค แล้วก็ตัวนี้มา แล้วก็มาถือ ดาบในดาบปะ อ่าดาบดาบดาบ diamond โอ้โหแหลกโคตรโคตร โคตรอ๋อเลื่อนไม่มานี่หว่าโอเคเอาดาบ diamond ดีกว่าจะดีมากเลย นี่ นะผมแล้วเรากดที่กล่องปึ๊บโอเคใส่ชุดเกราะปั๊บเข้าให้ นี่ ดูเหมือนว่ามันจะใส่ยากเกินกว่าปกตินะเนี่ย โอเคใส่ไปเลยดิ นี่แล้วก็ปึ๊บโอ้โหโคตรเฟี้ยว นี่ครับผมนี่ใส่ไปเลย เบย เต็มยศกันเลยทีเดียวเชียวนะผม texture pack นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like อ่าถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปอื่นๆต่อๆไปผมกด sub นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆต่อๆไปนะผมโอเคสำหรับใครที่อยากแบ่งความรู้นี้ให้เพื่อนๆหรือ อ่าแบ่งปัน texture pack นี้เพื่อนสามารถกดที่กดแชร์ได้เลยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye เออแล้วลืมอีกอย่างหนึ่งผมจะสอนโหลดด้วยนะผมสำหรับ Dropbox นะผมจะสอนโหลดใน อ่าอะไรวะ เว็บ Dropbox ด้วยนะผมบางหลายหลายคนบางคนก็อาจจะโหลดไม่เป็นนะผมโอเคไปดูกันเลย อ่าโอเคครับผมเมื่อกดเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะผมก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะผมที่จะแพ็กนะผมเนี่ยแล้วก็ อ่าเรากดที่ลูกศรอ่ามุมบนขวามือนะเนี่ยตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่งต้องรอให้อ่าขีดสีฟ้าๆข้างบนอ่ะแบบนี้โอเคเดี๋ยวลองทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะผมต้องรอให้ไอ้ขีดสีฟ้าๆนี้ให้มันสุด อ่าหมดเลยนะผมถึงถึงเราจะกดได้นะผมซึ่งนั่นหมายความว่ามันกำลังโหลดเว็บนี้อยู่นะผมโอเค <laughs> รู้สึกว่าจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจแฮะนี่นะผมก็ต้องดูดีๆนะผมผมจะซูมให้ดูนะ ให้ขีดตัวนี้ให้มันแบบ สุดแล้วมันให้ให้มันหายไปเลยนะผมโอเคถึงเราจะกดลูกศรได้นะผม อ่ารอรอมัน ถ้าเรากดตอนที่มันยังไม่สุดมันก็จะไม่ไปไหนนะครับผมโอเคผมจะลองกดให้ดูปึ๊บเนี่ย อ๋อ <laughs> ได้นะผมเพราะว่าผมเคยโหลดโหลดจนมันสุดเว็บแล้วผมลองโหลดจนมัน <laughs> ทุย ผมเคยอ่าลองโหลดเว็บนี้จนมันสุดแล้วนะผมโอเค <laughs> ลิ้นพันกันแล้วโอเคครับผมเมื่อมันสุดแล้วให้เรากดตรงรูปลูกศรนะผมแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะผมดาวน์โหลดแล้วก็มาดูข้างใต้นะผมเขียนว่าดาวน์โหลดโดยตรงแล้วก็ บันทึกไปที่ Dropbox ของฉันให้เรากดที่ดาวน์โหลดโดยตรงนะผมซึ่งมันจะโหลดให้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะเด้งไปที่ อ่า แอปแอปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะผมโอเค แค่นี้นะผม ก็จะสามารถดาวน์โหลดกันไปเล่นได้แล้วนะผม มันก็ไม่ยากอะไรมากมายนะผมแค่บางคนก็ก็เขาทุยเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะผมโอเคตอนนี้ลิ้นพันกันมั่วเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
Summer.